เฮ้ยเราไม่รู้จะทำยังไงคนกลุ่มนี้ที่เขาคิดว่าเขาอยู่มานานแล้วเขาไม่อยากขยับเราจะฝากถึงเขายังไงดีคะ
คือถ้าใครเป็นกลุ่มเนี้ยที่เรารู้สึกว่าอยู่มานานแล้วก็รูทีนของฉันมันซ้ำๆๆๆอ่ะ สองสิ่งที่ครูอยากจะ ให้เป็นข้อมูลลอง คิดดูนะคะมันจะมีอันหนึ่งที่เขาบอกว่า if you don't grow you die นะ ถ้าเราไม่โตเราจะตายตายจากข้างในแล้วมันมีงานที่เขา research เรื่องนี้เยอะมากในกลุ่มคนที่ early retire หรือ retire แล้วเราไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเนี่ย
อืม
มักจะป่วยหรือเสียชีวิตในช่วง5ปีแรก
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าข้างในมันชัตดาวน์ วันนี้พอเรารู้แล้วว่าถ้าวันนี้เราไม่พัฒนา โอกาส shutdown เราสูงมากเลยนะ
อืม
สมอง shutdown กล้ามเนื้อ shutdown นะมันจะค่อยๆหยุดอะอะไรที่เราไม่ใช้มันจะหายไปนี่คือธรรมชาติของโลกนี้เลยนะคะ เมื่อเรารู้โทษของมันแล้วสิ่งที่เราอยากครูอยากชวนให้ทุกคนคิดคือ ลองคำนวณถึงปลายทางหลังเกษียณสิ
อืม
ว่าอยากมีชีวิตแบบไหน คนส่วนใหญ่อะเชื่อไหมเกดแบบเขาทำงานเป็น passive
อืม
มันไม่เป็น proactive คือ passive คือยังไงมีผู้บริหารองค์กรหนึ่ง นะคะก็ชอบเอาคนเข้าไปเทรนนิ่งแล้วก็จะนั่งแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันดีเห็นไหมเนี่ยคนนี้ที่เอามาพูดอะดีแต่ตัวเองอะไม่เคยเอาสิ่งนี้มาทำ
อืม
แล้วขับเคลื่อนชีวิตเป็น passive คือบนความกลัวตัวเองเนี่ยกลัวกลัวไปหมดกลัวนั่นผิดกลัวนี่ผิดพอคนนี้เขากลัวกลัวกลัวไอ้คนนั้นก็ ลูกน้องอย่าทำงี้นะใช้ชีวิตในการไล่บี้คนอื่น แล้วเนี่ยใกล้จะเกษียณอีก2ปีแล้วด้วยชีวิตแบบ เศร้ามากมีแต่ความเครียดเคยถามไหมว่าอยากเกษียณแบบไหนวันที่คุณออกอะคุณอยากให้คนปรบมือแบบ เย้มันออกซะแล้วอย่างเงี้ยหรือปรบมือด้วยความแบบพี่คือแบบ
อืม
คนที่หนูจะคิดถึงคนที่หนูจะเสียดายอยากเห็นตัวเองเดินออกไปแบบไหน เราอยากเห็นลูกหลานที่อยู่ที่บ้านว่าเย้แม่มาแล้วได้มาอยู่กับแม่หรืออุ้ยทำไมมันเกษียณแล้วเราอยากเป็นใครมันจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่วันนี้คุณเริ่มเปลี่ยนเล็กๆในองค์กรเช่นพาตัวเองตั้งเป้าหมายอะไรสักหน่อยให้ตัวเองคุณเคยทำได้แค่นี้เฮ้ย
อืม
เขามีเรียน AI กันไปเรียนสักหน่อยสิ ต่อให้ฉันจะเกษียณปีหน้าแล้วฉันอยากรู้
อืม อืม
เพื่อที่อย่างน้อยฉันเกษียณไปแล้วฉันยังมีความรู้ตรงนี้ติดไปกับฉันคุยกับลูกกับหลานก็คุยกับลูกหลานได้มันคือคำว่าพัฒนาตัวเอง